ตามเกมยังไงครับนี่ลำสามน้อย
ที่ที่วางไว้อะครับ เพราะว่าเราคิดว่าเราปลายปลายปลายเรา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 แน่นอน แต่บังต้นต้นให้บังระวังก้านคออย่างเดียว
โอ
เพราะว่าถ้าเราไม่โดนก้านคอแล้วก่อนแล้วก็มีโอกาสชนะครับ
้
เพราะว่าปลายปลายเราเสร็จเราแน่ครับ
ครับห้ายกนี่มั่นใจยกไหนบ้าง
ก็ยกสี่
โดนยกสี่
อ่าใช่
ยกสามไม่มั่นใจเหรอยกสาม
ยกสามยกสามก็เริ่มมั่นใจแล้วครับ
เริ่มเริ่มมั่นใจแล้ว
แต่พอยกสี่เราก็ถือว่าเราได้ชัด
อ่า โอ้
ครับ
โอ้โหวันนี้ วันนี้ พูดถึงปีหน้าเลย ปีหน้ายังไงครับนี่เดโช
ปีหน้าก็แล้วแต่โปรโมเตอร์จะวางเกมยังไงเลยครับ
วันนี้
ก็ไม่ว่าจะไปต่อยที่ไหนก็
ครับผม
น้องพร้อมหมดครับ
ผ่านเขาตักจะมีคู่ชกเหรอเนี่ยจะมีคู่ชกเหรอ
น้อง น้องเขาเขาตั้งใจฝึกซ้อมอยู่แล้ว น้องเขาอยู่ในระเบียบวินัยอยู่แล้ว
เออครับผม
ครับ
โอเค เอาเอาเดโชวันนี้ ไปกินเหล็กกินไหลจากไหนน้องเอาฮะ
ก็ซ้อมครับซ้อมมาอย่างดีครับ
การเตรียมตัวนี่
ที่หนึ่งครับ
เต็มเหนียวเลย กี่เดือนเนี่ย เพื่อไฟนี้
ก็ผมซ้อมมาตลอดครับก่อนหน้านี้ก็มีรายการแต่ว่าถอนไปแล้วก็ กลับมาซ้อมต่อก็
โอ้ยมาแบบเต็ม steam เลย วันนี้ วันนี้เราลูกไหนที่เราที่เราชนะได้เนี่ยเอา
ก็วงในนะครับ ได้เข่า
วงในได้เข่าใช่ไหมโอ้โหยกยกไหน ยก ยกสี่ยกสี่นี่คือสบายใจยัง
ก็
เพราะเห็นยกห้ายังเดินอยู่
สบาย ครับก็
ไอ้ที่ไอ้ที่เดินเนี่ยเพราะอะไรครับ เพราะว่าให้มัน
ก็
ขาดขาดไปเลยหรือไง
ก็ใช่ครับเพราะเราต้องต้องเดินไปก่อน
อ๋อ
เพราะว่าถ้าจะมายืนมายืนแลกแข่งกันเดี๋ยวมันมัน
อ๋อ มันมันจะกลายเป็นตัวตัวตัวแพ้ไปใช่ไหม
แต่จะเดินไปก่อน ใช่ใช่ใช่ครับ
อ๋อ นี่ครับ ตามแผนหมดเลยใช่ไหมวันนี้เอาละครับ
ใช่ครับ
ส่งท้ายปีเก่าได้สวยงามมากเลย ภายในปีนี้เนี่ยเป็นไงบ้างสรุปหน่อย กี่ไฟต์
ก็ ปีนี้ต่อยทั้งหมดหกไฟต์ครับก็ชนะ
หกไฟต์ชนะกี่ไฟต์
ชนะหมดครับ
เฮ้ยชนะหมดเลยเหรออ้าวแล้วไม่มีชื่อในยอดมวยเหรอเนี่ย
มีครับมี
ฮะ ฮะ
ครับ ติดชื่อ top ten ครับ
ติดติดอยู่ไม่ใช่เหรอเอาก็ติดอยู่ใช่ไหม
ติดอยู่ครับ
แต่ว่าพลาดนิดเดียวเนาะเอาแล้วปีหน้าเนี่ยว่าไงปีหน้าเนี่ยเอาไง
ก็โฟกัสไปทีละไฟต์ครับทำทำแต่ละไฟต์
ไปทีละไฟต์ทีละไฟต์ทีละไฟต์
ให้ดีครับ
อ่ะถ้าเกิดไปทีละไฟต์ทีละไฟต์สิ้นปีก็ยังมีโอกาสที่จะคว้ายอดมวยเหมือนกันใช่ไหม
ครับก็หวัง
มีไหมในใจลึกๆ อยากจะเจอใครมีไหมมีไหม
ก็ไม่มีครับ
อ่ะแต่ปีนี้ปีนี้ ปีนี้หรือว่าหรือว่าไม่มีละเริ่มปีใหม่
ก็ไว้
ปีหน้าค่อย
ปีปีหน้าเลยครับ
โอเคเอามีอะไรอยากจะบอกแฟนมวยไหมวันนี้ทำสำเร็จแล้วก็ส่งท้ายปีได้สำเร็จงดงามสิงห์มาวินอ่ะ
ครับ ก็วันนี้ผมเดโชสิงห์มาวิน ป.บริรักษ์ครับ วันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วครับ
ครับผม
ก็ขอบคุณครับที่ติดตามเชียร์
เอออาชีพเท่าไหร่ครับวันนี้ลูกพี่ วันนี้อาชีพน้องเท่าไหร่ฮะพ่อพ่อโอ้พ่อเอาไปไหนบ้างเอาพ่อพูดหน่อยเอาลูกชายช่างวันนี้
ก็ ก็
มีเสียวมีอะไรไหม
ไม่แน่ใจนะเพราะว่าในในตารางได้
ไม่มีเลยเหรอ
มั่นใจในลูก
มั่นใจในลูกเหรอไม่ไม่กังวลเหรอจังหวะแรกๆก็โดนเตะโดนเตะอ่ะโอ้เอาพ่อฝากแฟนมวยติดตามลูกชายหน่อย
ติดตาม ลูกของบริรักษ์ป.บริรักษ์ครับ
อ่า อยู่จังหวัดไหนครับนี่
อยู่จังหวัดสงขลาครับ
สงขลาเอาละครับ เอ้าบอกพี่น้องชาวสงขลาหน่อย เอาพูดภาษาใต้เนี่ยเอา
ก็ก็บ้างพี่น้องชาวจังหวัดสงขลาครับช่วยติดตามเชียร์ผมต่อไปด้วยครับก็ไว้ต่อไปก็มี
อ่า เอาสวัสดีปีใหม่แฟนมวยหน่อยเอาเดโช
สวัสดี
อ่า
ปีใหม่
อ่า
ไม่ได้ครับ
เอาสั้นๆนะ จะได้ใจความนะ โอเคยินดีด้วยครับ โอเคโอเค